สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ มาพบกับดวงในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 กันค่ะ มาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ พระราชาถือไม้เท้านะคะ 3 เหรียญ สเตนนะคะ 1 ถ้วย เด็กถือเหรียญนะคะ 1 ไม้เท้า 8 ดาบนะคะ 10 ไม้เท้า 4 ดาบนะคะ อัศวินถือดาบ มาเริ่มดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ บางท่านเนี่ยเป็นช่วงที่คุณกำลังคิดต่อยอดขยับขยาย กำลังอยากจะลงทุนทำธุรกิจ หรือบางท่านเนี่ยอาจจะอยากจะหารายได้เสริมนอกจากงานประจำที่คุณทำอยู่นะคะ แม่หมอมองว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้นนะคะ ช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรแม่หมอมองว่าก็อาจจะมีแนวโน้มจะได้ตามที่ใจคุณต้องการมีแนวโน้มประสบผลสำเร็จนะคะ ขอให้คุณเนี่ยตั้งใจแน่วแน่แล้วก็ลงมือทำอย่างเต็มที่นะคะ การเงินของชาวราศีกรกฎเนี่ยในช่วงเดือนนี้การเงินของคุณเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีใช้จ่ายแบบชิลๆเลยก็ว่าได้ แต่ว่าที่ต้องน่าเป็นห่วงก็คือการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ใจใหญ่อะเป็นคนสปอร์ตอะบางครั้งใช้จ่ายกับเพื่อนฝูงใช้จ่ายกับ ญาติหรือว่าใช้จ่ายกับคนรู้จักอะคุณจะแบบสปอร์ตมากใช้จ่ายเยอะเกินอะ จนทำให้คุณเนี่ยแบบเหมือนชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะบางทีอะ ถ้าคุณแบบว่าเหมือนไปหลงมัวเมาคือใช้จ่ายเกินตัวนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งหาเงินเก่งทำงานเก่ง มันเลยแบบมีรายรับเข้ามาค่อนข้างมากแต่คุณเนี่ยค่อนข้างแบบว่าไม่เหลือเก็บเพราะคุณเนี่ยใช้จ่าย เยอะเกินนะคะตรงจุดเนี้ยแม่หมออยากให้คุณพยายามเซฟเงินเอาไว้บ้างแบ่งไว้เก็บ ส่วนที่จะใช้เปย์ตัวเองก็คือใช้จ่ายเลยแต่ว่าต้องมีส่วนที่ต้องเก็บด้วยนะคะไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะทำให้การเงินอ่ะ คุณไม่เหลือเก็บเลยอ่ะมันเหมือนแบบออกไปหมดเลยนะคะ สถานการณ์ต่างๆทั่วไปเนี่ยบางท่านน่ะ คุณเป็นคนที่ใจดีอะสปอร์ต ชอบแบบว่าท่องเที่ยว ชอบแบบว่าพบปะเพื่อนฝูงสังสรรค์ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าให้ระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยนะ คือบางคนนะเขาไม่ได้หวังดีกับคุณน่ะ เขามีอะไรแอบแฝงอยู่ เขาอาจจะมีจุดประสงค์อะไรในการเข้าหาคุณ นู่นนี่นั่นน่ะ คุณอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปจนทำให้ตัวเองเจ็บนะคะ จริงๆแล้วตัวคุณเป็นคนเก่ง คุณรู้คุณระวังตัวอยู่แล้วแหละ แต่ด้วยความแบบบางครั้งอะคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรอะ ทำให้คนที่เขาแบบว่า หวังผลประโยชน์กับคุณเนี่ย เข้ามาหาผลประโยชน์ได้ง่ายๆนะคะ ช่วงเวลานี้บางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้ทำงานที่ใหม่ๆตามที่ใจคุณเนี่ยคาดหวัง จะมีข่าวดีทางด้านการงานหรือบางท่านเนี่ยอาจจะแบบเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย ซื้อบ้านใหม่ หรือว่าออกรถใหม่สามารถทำได้นะคะ แม่หมอมองว่ามีเกณฑ์ได้รถใหม่บ้านใหม่สำหรับชาวราศีกรกฎ อนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี้ยให้ระวัง เกี่ยวกับบุตรหลานของคุณด้วยนะ บางท่านน่ะอาจจะแบบว่าบุตรหลานของคุณเนี่ยแหละ จะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะอะ ทำให้คุณเนี่ยจะต้องแบบไปปันผลไปแบบจ่ายตรงส่วนนั้นด้วยอะมันเลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินได้นะคะ ในอนาคตอันใกล้เนี้ย แม่หมอมองว่าถ้าใครเนี่ยที่แบบว่ามีภาระหน้าที่เกี่ยวกับลูกบุตรหลานประมาณนี้อยากให้คุณเนี่ยพยายามวางแผนให้รัดกุมมากกว่านี้นะ แต่บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะคะ เร็วๆนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้จับเงินเล็กๆน้อยๆได้ แต่ว่าไม่ได้แบบเยอะเป็นเงินก้อนขนาดนั้นนะคะ ความรักสำหรับคนโสดเนี่ย ใครที่ปิดตัวปิดใจอยู่เนี่ย แม่หมอมองว่าจริงๆแล้วว่ามันถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้วนะ คุณเองเนี่ยค่อนข้างแบบว่าฝังใจอะ คุณกลัวเหมือนบางครั้งอะเวลาคุณจะเริ่มต้นกับใครนะ ในคนโสดเนี่ย คุณก็มักจะมีเหตุให้ต้องผิดหวังเสียใจอยู่เสมอ ทำให้คุณเนี่ยไม่ยอมเปิดใจกับใคร ทำให้กำแพงของคุณเนี่ยสูงมาก แต่ว่าในเดือนมีนาเนี้ยจริงๆแม่หมอก็ยังไม่แนะนำหรอก เพราะว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอรักสามเศร้าอีกก็เป็นได้ บางครั้งคนที่เข้ามาเขาอาจจะแบบว่าเหมือน คุณคิดว่าโชคชะตาพาให้มาเจอ แต่สุดท้ายแล้วเขากลับเป็นคู่เวรคู่กรรม หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนที่มาทำให้คุณเจ็บใจก็ได้นะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยแม่หมอแนะนำว่าในเดือนนี้ขอให้คุณได้อยู่คนเดียวไปสักระยะหนึ่งก่อนให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อนนะคะ ดวงคนมีคู่เนี่ยสำหรับชาวราศีกรกฎ คุณกับคู่ของคุณเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้ จดทะเบียนมีงานแต่งงานกันได้นะคะ หรือบางท่านเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเนี่ยกำลังวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วอะเหมือนแบบ กำลังมองถึงอนาคตว่าจะเริ่มแบบสร้างบ้านจะเริ่มซื้อรถจะเริ่มอยู่ด้วยกันประมาณเนี้ย แน่นอนว่าเร็วๆนี้สำหรับคนมีคู่เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้จัดงานมงคลนะคะ แต่ว่าให้ระวังตรงจุดหนึ่งคือบางครั้งอะเวลามีปัญหาอะไรในใจอะ อย่าเก็บเอาไว้มากเกินไปนะพยายามพูดออกมาด้วย คือบางทีอะคุณมองข้ามปัญหาต่างๆอะมันเป็นเรื่องดีแหละแต่ว่าด้วยความที่คุณเนี่ยเอาไปเก็บไว้ในใจอะ มันเลยทำให้เหมือนถึงเวลาจุดหนึ่งอะที่มันอดทนไม่ไหวแล้วมันจะระเบิดออกมาได้นะคะระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วย สุขภาพของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้ แม่หมอมองว่ายังไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงนะคะมีแต่แบบเหมือนมันเหนื่อยล้า สุขภาพร่างกายเหมือนคุณทำงานหนักอะคุณต้องแบบว่าพักผ่อนไม่เพียงพอมันเลยทำให้คุณแบบเหนื่อย บางท่านเนี่ยให้ระวังเกี่ยวกับ ระบบประสาทระบบแบบเหมือน ตาคุณอะเวลาคุณแบบเหมือนทำงานจ้องอยู่หน้าจอคอมนานๆให้ระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วยนะคะ การงานความสำเร็จของคุณเนี่ย การงานความสำเร็จของคุณเนี่ยชาวราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างเครียดนะ คุณเนี่ยแบบว่าเหมือน บางทีมันเหนื่อยอะ มันเหนื่อยจนคุณอยากหยุดพักอยากหยุดนิ่งๆแต่ว่าด้วยความที่มันแบบค่าตอบแทนมันก็สูงอะ ตามการเหนื่อยของคุณอะคุณย่อมได้รับค่าตอบแทนคืนมาแบบว่าดีแน่นอนนะคะ บางท่านเนี่ยที่กำลังอยากจะสอบเนี่ยรับราชการต่างๆสอบ นู่นนี่นั่นแม่หมอมองว่าคุณเนี่ย อาจจะต้องแบบว่าเหมือนยังไงอะ คุณกังวลไปก่อนอะจริงๆแล้วอะเน้นอ่านหนังสือเยอะๆนะสำหรับคนที่จะสอบช่วงเวลาเนี้ยแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์สอบได้สอบผ่านแต่ว่าคุณจะต้องอ่านหนังสือเยอะๆจะต้องทบทวนบทเรียนเยอะๆถึงจะได้ตามที่คุณตั้งใจนะคะถ้าคุณแบบเหมือนรอแหละทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นเองอะมันก็จะได้ผลลัพธ์ตามที่คุณทำนะคะ มาดูไพ่สรุปของชาวราศีกรกฎกันนะคะ ไพ่สรุปในเดือนนี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ อัศวินถือถ้วย 3 ไม้เท้า 1 เหรียญนะคะ 7 เหรียญ 7 ถ้วยนะคะ เด็กถือเหรียญ อัศวินถือถ้วยเนี่ย ในเร็วๆนี้อาจจะมีคนเนี่ยเข้ามาขายขนมจีบให้กับคุณนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ย ถ้าใครเนี่ยที่คิดอยากจะเริ่มต้นเนี่ยสรุปสุดท้ายแล้วอะขอให้ผ่านช่วงเวลาเนี้ยไปสักปลายเดือนเกือบๆจะเริ่มต้นเดือนใหม่แม่หมอว่าสามารถทำได้นะ แล้วก็การเงินที่คุณรอคอยเนี่ย อาจจะได้ ในตอนต้นเดือนเมษายนนะคะ ต้องแบบว่ารอคอยอะแล้วก็อย่าไปใช้จ่ายแบบฟุ้งเฟ้อเกินอะ แม่หมอมองว่าจริงๆแล้วว่า อนาคตนะสิ่งต่างๆมันจะค่อยๆขยับขยายแบบเหมือนเติบโตดีขึ้นอย่างธุรกิจที่คุณตั้งใจวางรากฐาน จะทำอย่างเงี้ยมันจะสร้างรายได้ให้กับคุณดีนะคะ หรือบางท่านเนี่ยที่ลงทุนแบบเหมือนเล่นหุ้นประมาณนี้ก็อาจจะได้กำไร มีการออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นใจนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยแม่หมอขออวยพรให้กับคุณเนี่ยมีความสุขมากๆนะคะ ผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ